สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิมีของเล่นใหม่จะมารีวิว วันนี้มากันแบบยกแผงเลยนี่นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูเราดูลองดูกันคร่าวๆก่อนข้างหน้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุด ช่างก่อสร้างนะครับโอ้มีรถก่อสร้างหลายคันนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยรถทำถนนรถอะไรอย่างนี้ ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ซื้อมากี่บาทแม่หญิงดูหน่อย
100
อันนี้ซื้อมาในราคา100 บาทนะครับ มาถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค แกะวางก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีละคันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เอารถออกมาจากแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถเนี่ยมีรถอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยข้างหน้านี่จะมีไฟ สัญญาณจราจรด้วยไฟเขียวไฟแดงนะครับแล้วก็มีป้ายว่าคนกำลังก่อสร้างอยู่ จะมีทีมงานก่อสร้างอยู่นะครับแล้วก็มีคนทำทางอีก2คนนะครับที่ให้มานะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรถบ้างว่ามีรถอะไรนะครับ ทำไมมันเหมือนรถถังเลยอะ ฮะ
เขาฉีดน้ำเปล่า
เป็นรถอะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนรถถังเลยเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่ารถฉีดน้ำหรือรถอะไรนะครับอ๋อเปิดอย่างนั้นได้ด้วยนะครับ คันต่อไปดีกว่า คันต่อไป อันเนี้ยน่าจะเป็นรถน้ำ
อ่า
อันนี้เป็นรถน้ำนะครับ มาคันต่อไป คันต่อไปนี่น่าจะเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้ยก
พวกไปซ่อมสายไฟอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เป็นรถ
รถเคน
รถเคนนะครับ อันนี้เป็นรถเคนนะครับ คันต่อไปรถอะไรครับน้องภูมิ
รถด
คันนี้รถดัมนะครับน้องภูมิรู้จักนะครับ โอเครถดัมนี่ดัมได้นะครับคันต่อไป คันนี้นี่เป็นรถบรรทุกดินนะครับ ก็เหมือนรถดำนั่นแหละแต่มีดินอ่ยู่ข้างในด้วยนี่เขาทำดินมาเลยนะครับ
ใช
โอเคคันต่อไปรถอะไรครับน้องภูมิ
โก
รถแมคโคร รถแมคโครนะครับคันนี้น้องภูมิรู้จักนะครับ โอเคคันต่อไปน้องภูมิ คันนี้รถอะไรครับคันนี้สีเหลืองฟ้าคันนี้ก็น่าจะเป็นรถน้ำเหมือนกัน
ใช่คิดว่า
รถน้ำนะครับนี่เอาคันต่อไปครับสุดท้าย
อันสุดท้าย
คันสุดท้ายก็เป็นทำไมมันเหมือนรถถังจังคันเนี้ย
มันมีปืนด้วย
เหมือนมีปืนเลยอ่ะ คราวนี้ครับเดี๋ยวเราลองเอามาเล่นรวมกันนะเราทำไฟสัญญาณจราจรด้วยน้องภูมิลองทำดู
เล่นยังไง
นี่ครับรถทุกคันนะครับจะถอยหลังได้ใช่ไหมน้องภูมิลองทำให้ดูหน่อยก็คือถอยหลังเป็นแบบลานนะครับ นี่วิ่งมาอย่างนี้นะครับทุกคันเลย นี่ น้องภูมิลองดู นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะครับ
ติดไฟแดงนี่ต่อแถว
ต่อแถวติดไฟแดงกันนะครับนี่ติดไฟแดงติดไฟแดงครับต้องติดไฟแดงครับ
ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวครับ โอเค
โอ้แซงได้ไงอะคันนั้นนะ
เอาคันนั้นนะผ่าไฟแดงไปแล้วว่า โอเคอ่ะตอนนี้เราก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวภูมิจะเล่นแล้วนะครับให้น้องภูมิปิดคลิปหน่อยครับผม
กดเลือกแล้วบ๊ายบา
กด
ย
ไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับของเล่นต่อไปนะครับบ๊ายบาย
จากนั้น